ครับสำหรับขั้นตอนนี้ครับเราก็จะมาทำการใส่นะครับในส่วนของตำแหน่งที่อยู่ของบริษัท หรือว่าห้างร้านนะครับที่เราต้องการที่จะให้ ลูกค้าหรือว่าผู้เยี่ยมชมเว็บไซต์นั้นสามารถที่จะติดต่อเราได้นะครับ เพิ่มความน่าเชื่อถือในส่วนของการที่จะเพิ่มสถานที่ตั้งนะครับในการ ขายสินค้าหรือว่าการบริการนะครับ ที่ในส่วนของการติดต่อเรานะครับ ก็จะชื่อไฟล์ว่า contactus.html นะครับ โดย contactus.html นี้นะครับ ก็จะทำงานร่วมกับค่า ที่อยู่แผนที่ของท่านได้อย่างไรนะครับ วิธีการก็คือเราจะหาพิกัดของแผนที่นะครับ โดยการเข้าไปในส่วนของ Google Map นะครับ เข้าไปที่ Google นะครับ แล้วก็ search คำว่า Google Map นะครับ แล้วก็เข้าไปยังแผนที่หรือว่า Google Map ตัว Google Map เองนะครับ ก็จะปรากฏ นะครับในส่วนของการ search เราก็ใส่ ที่อยู่ของเราไปได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะอยู่ที่ตำบลอำเภอหรือว่าจังหวัดไหนนะครับ เขตไหนเราก็สามารถที่จะใส่แล้วก็ ให้ Google Map นั้น search หาแผนที่ให้เราได้เลย ตัวอย่างนี้ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆอย่าง Future รังสิตนะครับ ผมจะหาพิกัดของ Future รังสิตนะครับ ตัว Google Map ก็จะ ให้เราคีย์ข้อความลงไปแล้วกด Enter เพื่อทำการ search นะครับ ก็จะปรากฏ ในส่วนของพิกัดที่เราต้องการนะครับ นี่คือพิกัดที่ผมจะทดลองก็คือในส่วนของ Future Park รังสิตนะครับ แต่นั้นครับเข้าไปหาพิกัดนะครับ เราจะคลิกที่แชร์นะครับ ก็จะปรากฏหน้าต่างขึ้นมานะครับ คลิกที่แชร์ต่อจากนั้นก็คลิกในส่วนของการฝังแผนที่นะครับ การฝังแผนที่ก็จะสามารถที่จะฝังไว้ในโครงสร้างของเว็บได้นั่นเองนะครับ เราก็ทำการ Copy link นี้นะครับ เพื่อที่จะเอาไปใส่ในโครงสร้างบนหน้าเว็บของเรานะครับ เพื่อที่จะให้ เมื่อผู้ใช้งานเปิดหน้าเว็บขึ้นมานะครับ ก็จะทำการวางพิกัด หรือว่าไปยังพิกัดของแผนที่ใน Google Map ที่มีการฝังแผนที่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ Template ครับไฟล์ที่เราทำงานด้วยนะครับ ในส่วนของการติดต่อก็คือ Contact us ครับ คลิกขวาและเลือกในส่วนของ Dreamweaver ขึ้นมานะครับเพื่อทำการเปิดโครงสร้าง HTML ของไฟล์ Contact us นะครับ คลิกไปที่ Design นะครับ แผนที่เดิมของผมนะครับ ก็คือพิกัดเดิม ที่ได้จากการฝังแผนที่นะครับ คราวนี้เมื่อเราทำการ Copy ผังพิกัดที่เราได้จาก Google Map แล้วเราทำการ Paste ด้วยการกด Ctrl V นะครับ ก็จะได้พิกัดของ Future Park รังสิตมานะครับ สิ่งที่เราจะปรับแต่งเพิ่มเติมก็คือ width และ height นะครับ คือการปรับขนาดของแผนที่ตามความต้องการของเรานะครับ ในที่นี้ความเหมาะสมกับสัดส่วนของเว็บก็จะอยู่ที่ 1,600 และ height 400 นะครับ เราก็ใส่ width ที่ 1,600 height 400 นะครับ ทำการลบ การฝังแผนที่เดิมออกนะครับ และทำการ Ctrl S เพื่อ Save ครับ กลับไปที่ในส่วนของหน้าติดต่อเรานะครับ ปกติก็จะอยู่ในส่วนของ Default ก็คือธัญบุรีนะครับ ผมทำการคลิกอีกครั้งหนึ่ง ก็จะไปยังพิกัดใหม่ก็คือ Future Park นะครับ ที่เราได้จาก Google Map นั่นเอง ในที่นี้เราก็สามารถที่จะเพิ่มเติม detail หรือว่ารายละเอียดลงไปใน Google Map นะครับ เพื่อที่จะบอกพิกัดตำแหน่ง ห้างร้านหรือว่าบริษัท หรือว่าการขายสินค้าของเราว่าอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็เอาพิกัดนั้นมาใส่บน template บนหน้าเว็บนะครับ เพื่อเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการยืนยันนะครับตำแหน่งที่อยู่ของเรา ให้ผู้ใช้งานนั้นสามารถที่จะ ดูแผนที่นะครับในการที่จะ เดินทางหรือว่ามาจับจ่ายใช้สอยยัง เว็บไซต์ของเราครับ ขอบคุณครับ